วัตถุโบราณนอกระบบสุริยะอาจเป็นกุญแจไขกำเนิดจักรวาล กดไลค์ กดติดตาม และเปิดแจ้งเตือนช่องคุยให้ฟัง เพื่อไม่พลาดทุกการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของโลก ยานอวกาศ ExoMars ขององค์การอวกาศยุโรป ได้เปลี่ยนทิศทางการสังเกตการณ์จับภาพวัตถุปริศนาลำดับที่ 3 ที่เดินทางมาจากห้วงอวกาศระหว่างดวงดาว วัตถุนี้มีรหัสเรียกขานว่า 3I Atlas การปรากฏตัวของมันจุดประกายแนวคิดที่ท้าทายความเข้าใจเดิมเกี่ยวกับจักรวาล มีการตั้งข้อสังเกตว่ามันอาจเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ถูกส่งมาจากอารยธรรมอื่น เพื่อสำรวจวงโคจรของโลกโดยเฉพาะ ภารกิจหลักของการสังเกตการณ์ครั้งนี้ คือการศึกษาดาวหางโบราณดวงนี้อย่างละเอียด สิ่งที่ทำให้มันพิเศษอย่างยิ่ง คืออายุของมัน ซึ่งประเมินได้ถึง 7,000 ล้านปี ตัวเลขนี้มีความหมายลึกซึ้ง มันบ่งชี้ว่าดาวหางดวงนี้ถือกำเนิดขึ้นก่อนระบบสุริยะของเราถึง 3,000 ล้านปี มันคือวัตถุพยานจากยุคสมัยที่ดวงอาทิตย์ของเรายังไม่ก่อตัวขึ้นด้วยซ้ำ การมาเยือนของมันจึงเปรียบเสมือนการเปิดหน้าต่างบานใหม่ สู่ประวัติศาสตร์ยุคแรกเริ่มของกาแล็กซี การมีอยู่ของวัตถุที่เก่าแก่กว่าระบบดาวของเราเองทำให้เกิดการตั้งสมมุติฐานที่หลากหลาย ตั้งแต่คำอธิบายทางดาราศาสตร์ ไปจนถึงแนวคิดที่ว่ามันคือเทคโนโลยีจากต่างดาว การที่มันเดินทางผ่านเข้ามาในระนาบวงโคจรของโลกอย่างพอดิบพอดี ยิ่งเสริมสร้างความน่าฉงนสนเท่ห์ให้กับผู้สังเกตการณ์ทั่วโลก สถานการณ์ปัจจุบันคือการมุ่งเน้นใช้เครื่องมือทั้งหมดของยาน ExoMars เพื่อตรวจสอบองค์ประกอบทางเคมี และโครงสร้างทางกายภาพของ 3I Atlas ทุกเศษเสี้ยวของสสารจากดาวหางดวงนี้ คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่สามารถนำมาประกอบเป็นภาพกำเนิดของระบบดาวเคราะห์ในจักรวาลได้ การศึกษาองค์ประกอบของมันจะเปิดเผยสภาวะแวดล้อมของห้วงอวกาศในยุคบรรพกาล ซึ่งเป็นสภาวะที่นำไปสู่การก่อกำเนิดดวงดาวและดาวเคราะห์รวมถึงโลกของเรา สิ่งที่ค้นพบจากการสำรวจครั้งนี้ จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อความเข้าใจเกี่ยวกับต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิต หากพบองค์ประกอบที่เป็นหน่วยพื้นฐานของชีวิตบนดาวหางจากระบบดาวอื่น นั่นหมายความว่าส่วนประกอบสำคัญสำหรับการสร้างชีวิตนั้นมีอยู่ทั่วไปในจักรวาล ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในระบบสุริยะของเรา การค้นพบนี้จะเป็นการเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ เกี่ยวกับตำแหน่งแห่งที่ของเราในเอกภพอันกว้างใหญ่นี้ คุยให้ฟัง จุดประกายให้คุณสร้างสรรค์ความคิดที่ดีกว่าเดิม